อ่ะน้องพูดหลอกผีไหมน้องพี่หลอกผีหลอกผีหลอกผีเออ อ่ะหลอกผีหน่อยหลอกผี เออ เออ อ่ะหลอกผีกับกล้องเออ อ่ะเออ เออ อ่ะคิ้วหน่อยอย่าคิ้วดูหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำตาปิบๆหน่อยทำตาปิบๆอ่ะจิ๊บปิ้งปิ้งปิ้งโอเคโอเค อ่ะหลอกผีหน่อยหลอกผี เออทำปากหมูอ่ะหมูหมูหมู เนี่ยหลอกผียังอ่ะ เออ กลัวกลัว อ้าวทำอะไรอ่ะ อ่ะหลอกผีหน่อยหลอกผีหน่อย ขึ้นมาเร็วอ้าวอ้าว อืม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 